ครับ Hello, iyi bayramlar abi. Oo, çok güzel. Afiyet olsun.
Oh my God! Oh!
One day.
500. This one finish, another one.
Oh, one day. 500, 200
Yeah.
Kilo.
Yeah.
ปิด เออ <laughs> มีหลอก Teşekkür ederim. ทุกคนก็ให้ชิมด้วยนะครับ Thank you. โอ้มีรั้วกั้นตรงนี้นะครับ ทุกคนเขาไม่ให้เข้านะครับ ปกตินี่เขาให้เข้านะครับ เนื่องจากว่า 4-5 วันตั้งแต่วันที่ 19 มานะครับ ทุกคนเขามีการประท้วง เพราะว่าตั้งแต่วันที่ 19 มานะครับทุกคนก็คือสถานีรถไฟฟ้าที่ผมนั่งมาเมื่อกี้นะเขาปิดนะครับ วันนี้ผมก็เลยว่าจะมาเดินเล่นตรงนี้ดูนะครับ ทุกคนเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันที่เทศกาลไบรัมของประเทศตุรกีวันแรกนะครับ ทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ทักซิมเมดันนะครับเพื่อนๆ ก็เพิ่งนั่งรถมาจากสถานที่ทำงานนะครับ ทุกคนวันนี้ผมเข้างานเที่ยงนะครับ แล้วก็ทำยาวมาถึง3 ทุ่มนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่ม 40นะครับ หลังจากเลิกงานมาเนี่ยผมก็เดินมาขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็นั่งมาสถานีนี้นะครับ ทุกคนที่ตรงนี้ก็จะเป็นทักซิมนะครับ ทุกคนทักซิมเมดันนะครับ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นอนุสาวรีย์นะครับ ตรงนี้ แต่ว่าวันนี้เขาไม่ให้เข้าไปถ่ายรูปนะคนปกติแล้วจะมีคนวนเวียนมาถ่ายรูปกันตรงนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตรงนี้นะครับโอ้โหทุกคนคนแน่นมาก <laughs> ข้างหน้านี่ก็จะเป็นมัสยิดนะครับทุกคนมัสยิดทักซิมที่เขาเพิ่งเปิดได้ เปิดเป็นอย่างทางการ เปิดเป็นทางการ ก็น่าจะประมาณปีกว่าๆนะครับ ทุกคนคือเปิดไฟสวยงามมากครับทุกคนครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวหรือชาวตุรกีเองนะครับ ทุกคนมาเดินเล่นแล้วก็มาเที่ยวตรงนี้กันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทุกคนนี่ครับสังเกตเห็นเลยว่า คนคือเยอะมากครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรถเข็นขายข้าวโพดปิ้งนะครับ แล้วก็ต้มด้วยเกาลัดด้วยนะครับ ทุกคนนี่อ๋อข้าวโพด 50 ลีรานะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นเกาลัดนะครับ ขายตามน้ำหนักชั่งตามน้ำหนักนะครับ ทุกคนเขามีราคาบอกชัดเจนมากนี่ครับ เกาลัด โอ้ลูกใหญ่มากแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะเดินไปดูบริเวณรอบๆโบสถ์สักนิดหนึ่งนะครับ ทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้นะก็เป็นเวลา3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 45 นาทีนะครับ ทุกคน อ๋อบริเวณตรงนี้อ้าวปิดนะครับ ทุกคนเขาเอารั้วมากั้นเต็มเลยอ๋อมีทางเข้าอยู่ครับ นี่ครับทุกคนบริเวณแถวข้างโบสถ์ข้างมัสยิดนะครับ ทุกคนก็จะมีร้านขายดอกไม้นะครับ ร้านดอกไม้ตรงนี้ก็น่าจะเปิด 24 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ โอ้โหนี่ครับร้านดอกไม้ครับ ดอกไม้โอ้โหสวยมาก สีน้ำเงินก็มีโอ้โหดอกไม้เยอะแยะเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นย่านเมดันนะครับทุกคนเป็น จัตุรัสทักซิมเมดันนะครับทุกคนมีคนมานั่งเล่น ส่วนมากจะเป็นชาวอาหรับนะทุกคนสังเกตดูแล้วนี่นะน่าจะเป็นแบบนักท่องเที่ยวพวกชาวอาหรับนี่คือเยอะมากเลย แต่ว่าโซนฝรั่งยุโรปนี่ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับทุกคน วันนี้อากาศก็หนาวอยู่นะครับเพื่อนๆแล้วผมก็เดินวนมาที่เดิม <laughs> ตอนนี้ 3 ทุ่ม 47 นาทีครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปตรงโซนโน้นครับ โอ้วันนี้ที่อิสตันบูลนะครับเพื่อนๆ 11 องศาครับ ก็ถือว่ายังหนาวอยู่ครับหนาวมากเลยแหละ ไม่หนาวอยู่แล้วหนาวเลยแหละ โซนด้านหน้ามัสยิดก็คือคนเยอะจัง นะครับ ทุกคนคนเยอะมากเลยอ่ะ นี่ข้างหน้าก็จะสวยงามนะครับ ทุกคนโอ้โหเปิดไฟสีทอง เหลืองทองอลามมาก มีนาเป็นวันแรกที่เขาออก รอมฎอนกันนะครับ ทุกคนแล้วก็เป็นวันแรกที่เข้าช่วงเทศกาลวันหยุดยาวของชาวตุรกีนะครับเพื่อนๆ อันนี้โซนตรงนี้ก็จะเป็นเคบับครับทุกคน โอ้โหสปาร์ตา โอ้เขาเลื่อยลงแบบนี้เลยครับทุกคน โอ้โหทุกคน น่ากินมาก Merhaba สวัสดีครับ İyi bayramlar kanka. Kolay gelsin. โหทุกคน อันนี้ใหญ่มาก อันนี้เป็นเนื้อนะครับทุกคน โคตรใหญ่เลยอันนี้ โอ้โห ต่อคิวกันเลยครับทุกคน ลูกค้าเยอะจัด โอ้โห ตรงนี้คนมุงกันเยอะมากเลยอ่ะ <laughs> อันนี้ก็คือมุงกันแบบต่อคิวกันซื้อเคบับนะครับ โอ้โห แต่ละร้านนะครับทุกคน โอ้โห ทุกคนเนี่ยดูใกล้ๆ โอ้โห เขาใช้ไก่กี่ตัววะเนี่ย เยอะมาก คือใหญ่มาก เดี๋ยวมาดูร้านนี้กันบ้างนะครับ Merhaba my friend. I am good, you? I am from Laos.
From Laos?
Yes, you know from Laos. You?
Me? Say where you from?
Turkmenistan. Turkmenistan.
No.
Turkmen.
Turkish.
Turkey mu. <laughs> ทุกคนอันนี้คือใหญ่มาก Kanka bu tavuk ne kadar var? Tavuk var kaç kilo var?
Tavuk, tavuk.
Evet tavuk. Bu kaç kilo var hepsi?
He, kaç kilo var hepsi? He,
100 kilo mu?
He?
100 kilo. 80.
200 kilo, 200.
200 kilo.
Yeah.
Bir gün.
He. No, one day 400, 500.
One day.
This one finish, another one.
Oh, one day. 500, 200
Yeah.
Kilo.
Yeah.
İyi bayramlar.
Konnichiwa.
ครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นร้านน้ำปั่นผลไม้ครับ โอ้ ตรงนี้ก็คือคนมุงเยอะอีกแล้ว <laughs> โอ้โห ทุกคนตรงนี้มีร้านเคบับเยอะมากเลยครับ หนึ่งร้าน สองร้านนะครับ สามร้าน สี่ร้าน มีอยู่ห้าร้านครับ ขายเหมือนกันเลยครับ แล้วแต่ลูกค้าเขาจะเลือกกินร้านไหนนะครับเพื่อนๆ <laughs> คือร้านเคบับก็จะมากองกันอยู่แถวนี้นะครับ โซนนี้ โห อันนี้คือใหญ่มากเลยอะ ดูนะทุกคน โคตรใหญ่ล่ะ ดูอาบีกำลังสไลด์
Welcome.
Teşekkür ederim. İyi bayramlar. อ๋อ เลยอีกแล้ว <laughs> โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปข้างในนะครับทุกคน เนี่ยครับทุกคนนักท่องเที่ยวเขามาแบบมาเที่ยวย่านนี้ส่วนมากเขาจะมาต่อคิวมากินเคบับตรงนี้กันนะครับทุกคนเยอะมาก ตรงนู้นก็จะเป็นโรงแรมนะครับทุกคนโซฟิเทล ตรงนั้นเป็นโรงแรม ไปต่อครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นร้านเบอร์เกอร์คิงนะครับ นี่ครับทุกคนแบบถ้าใครมาเที่ยวแบบงบประหยัดนี่ก็กินแบบอาหารแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าแบบว่าไม่ติดนะครับเนี่ยมีเบอร์เกอร์คิงแล้วก็มีอาหารท้องถิ่นของเขาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านไอติมนะทุกคน <laughs> หนาวขนาดนี้ยังได้ขายไหมเนี่ย โอ้ร้านขนมปังนะครับทุกคน ไปต่อครับเพื่อนๆโอ้โหอันนี้นี่ครับไอ้ร้านเนี่ย จะเป็น feel แบบว่าร้านข้าวแกงบ้านเรานะครับ ทุกคนเป็นร้านแบบอาหารตามสั่งเนี่ยนะครับ ไก่เขาก็จะย่างแบบนี้นะครับ ทุกคนโอ้ลูกค้าต่อคิวกันอยู่ครับ ทุกคนด้านในเริ่มจากตรงนี้นะครับ ทุกคน <laughs> เนี่ยลูกค้าก็ต่อคิวกันอยู่ครับโอ้โหเยอะมาก เป็นแบบว่า ร้านข้าวแกงหรืออาหารตามสั่งบ้านเรานะครับทุกคน คือแบบเขาทำสำเร็จรูปแล้ว คือเราจะเอาอะไรเราก็ชี้บอกเขาเอาอันนู้นอันนี้นะครับ ทุกคนนะเนี่ยลูกค้าเขาก็ชี้เอาแบบนี้นะครับ ทุกคน ก็จะมีแกะนะครับ อันนั้นเป็นสะโพกแกะแล้วก็ไก่ อันนี้ก็น่าจะเป็นแกะนะครับ แต่ว่าชอบกินอันนี้มากเลยอ่ะ เนี่ยเนื้ออบชีส <laughs> ชอบกินอันนี้เพราะที่ร้านเขาก็ทำกินบ่อยครับอันเนี้ยเนื้ออบชีสอันนี้ครับทุกคน มันเป็น köfte patates นะครับทุกคนมันฝรั่งทอดหรือเฟรนช์ฟรายนะครับ ทุกคนที่เขาเรียกกัน นี่ köfte ย่างไก่ย่างนะครับ ทุกคน โอ้อันนี้ร้านขนมหวานบักลาวา โหร้านหรูหรามาก โหทุกคนร้านหรูหราหมาเห่ามากร้านนี้โอ้โห แต่ทำไมในกล้องเราดูเหมือนไม่เหมือนธรรมดาธรรมดาแต่เราดูตาเปล่านี่ทำไมมันแบบว่า เป็นขนมหวานตุรกีนะครับ ทุกคนเป็นบักลาวา แล้วก็มีพวก น่าจะมีพวก Turkish delight ด้วยข้างในโอ้นี่ไง Turkish delight ครับ แล้วก็จะมีม้าหมุนชิงช้าอยู่แบบนี้นะครับ ทุกคน เออ เท่ดีเนาะ ไปทุกคนไปต่อครับ ทุกคน ผมก็จะเดินเข้าไปข้างในนู่นนะครับ โอ้โห นี่วันแรกในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวของชาวตุรกีหรือชาวอิสลามนะทุกคน โห นี่ขนาดเมื่อ 3-4 วัน 5 วันก่อนนะครับ ทุกคนคือเขามีประท้วงกันตรงนี้ <laughs> แทบทุกวัน มีชุมนุมกันแถวย่านนี้แทบทุกวันนะทุกคนนี่ แล้วผมนี่ก็เนี่ยเพิ่งมาวันนี้ตั้งแต่ น่าจะ1 เดือนแล้วครับ ไม่ได้มาแถวย่านนี้นะครับ ทุกคนเพราะว่าย่านนี้มันเป็นย่านแบบว่า มีร้านอาหารไทยนะครับ ย่านนี้มีร้านอาหารไทยแล้วก็จะมีผมก็เลยว่าจะมาโซนนี้บ่อย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ แหล่งช้อปปิ้งครับทุกคนแหล่งช้อปปิ้งผับบาร์อะไรเอ่ยแบบร้านนั่งชิลร้านคาเฟ่อะไรแถวนี้ก็คือแบบเยอะมากครับทุกคนย่านเนี้ย นี่ครับทุกคน อันนี้คือผมอยู่ตรงกลางถนนนะครับ <laughs> แล้วก็คือสองฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่ามีทั้งโรงแรมเอ่ยแล้วก็ ร้านขนมหวานมีทุกสิ่งทุกอย่างในนี้นะครับ ทุกคนเป็นแบบว่า คือเยอะจริงตรงนี้ครับ แบรนด์เนมเอ่ยนี่ตรงนี้แบรนด์เนม <laughs> อันนี้ก็จะเป็นร้านขนมหวานเจ้าดังนะครับ น่าจะดังสุดในตุรกีนะครับเนี่ยพ่อใหญ่มุตฟา <laughs> พ่อใหญ่หมวกแดงมุตฟาโหทุกคนดู อันนี้ตัวโชว์ด้านหน้านะครับ นี่ครับเขาจะเป็นกล่องสวยงามแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูด้านในกันนิดนึงนะครับ İyi bayramlar Merhaba ทุกคนนี่คือ Turkish delight นะครับ คนในเขาก็จะตัด ใส่จานโชว์แบบนี้นะครับ ทุกคนเป็นสีแดงสีเขียว Hoş geldin iyi bayramlar ครับพี่ <laughs> อ่ะ <laughs> มีหลอก Teşekkür ederim ทุกคนก็ให้ชิมด้วยนะครับ นี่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  รสชาติจะมีกลิ่นตะไคร้ด้วย โอ้โหพนักงานใส่หมวกแดง ฝั่งนี้จะเป็นโซนบักลาวานะครับทุกคน โอ้ลูกค้าเต็มร้านเลยครับ โอ้นี่ไงฝรั่งเจอฝรั่งแล้ว <laughs> คือเดินมายังไม่เจอฝรั่งสักคนเลย นี่โซนนี้ฝรั่งเออนี่มีฝรั่งส่วนมากจะเจอแต่แบบ ชาวอาหรับครับทุกคน <laughs> ชาวอาหรับแล้วก็เกาหลีแล้วก็จีนครับ จีนนี่คือเห็นเยอะมากเลยครับเนี่ยอยู่ในซอยเนี่ยก็เดินมาก็จะน่าประมาณเกือบจะครึ่งทางแล้วครับ โอ้ยยังมีครึ่งนะเนี่ย โอ้โห ยิ่งเดินเข้ามาลึกๆนะครับทุกคนคนก็ยิ่งแน่นมาก ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนตรงกลางเนี่ยจะเป็นรางรถไฟนะครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้รถไฟเขาปิดแล้วนะครับไม่มีรถไฟวิ่งแล้วตอนนี้ก็น่าจะ4 ทุ่มแล้วนะครับทุกคน ผู้ยิ่งตรงกลางนี่คนก็ยิ่งเยอะ <laughs> แต่ดีนะวันนี้เขาไม่มีชุมนุมนะทุกคนไม่มีการประท้วงใดๆเลย นี่ครับผมก็เดินมาน่าจะครึ่งทางแล้วนะครับเนี่ย โอ้โห หน้าตาดีๆทั้งนั้นเลยวันอาทิตย์ที่31เดือนมีนานะครับวันแรกของเทศกาลวันหยุดยาวของชาวตุรกีนะครับทุกคน คนในเมืองอิสตันบูลนะครับคนส่วนมากเขาก็จะออกไปพักผ่อนหรือไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดกันนะครับแล้วคนต่างจังหวัดก็ จะมาเที่ยวที่เมืองอิสตันบูลกันนะครับทุกคนว่าเมืองอิสตันบูลเป็นเมืองที่สวยงามมากคิดว่าแล้วก็เป็นเมืองที่ใหญ่และแบบว่า มีผู้คนอาศัยเยอะที่สุดในประเทศ ตุรกีก็ว่าได้เลยนะครับทุกคน แล้วก็ถนนตรงนี้ก็จะเป็นถนนที่แบบว่า popular มากจะมีผู้คนมาเดินหรือแบบนักท่องเที่ยวอะไรนี่นะครับก็จะมาที่ตรงนี้กันเยอะมาก เวลาทัวร์อะไรนะครับเขาก็จะส่วนมากเขาจะมาที่นี่กันนะครับก่อนจะไปต่างจังหวัดนะครับทุกคนเขาก็จะมาแวะที่ Taksim อิสตันบูลก่อนนะครับทุกคนมีรถตำรวจรู้สึกปลอดภัยนะเนี่ยมีตำรวจหน้าตาดีๆอยู่ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นผับ IQ อากาศก็เริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆแล้ว <laughs> เมื่อกี้ดู10 องศาครับ ไม่ใช่มันลดลงอีกแล้วเหรอเนี่ยรู้สึกว่าเย็นขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ย ร้านแลกเงินร้านโดวิดนี่ก็เยอะมากนะครับ อยู่โซนนี้ เพราะว่าโซนนี้เป็นโซนนักท่องเที่ยวที่เขาแบบมาช้อปปิ้งมาเดินกันเยอะมาก โอ้นี่คือ <laughs> ร้านไนกี้นะครับทุกคน อะไรจะสวยงามขนาดนี้ โอ้ไฟ เดินมาสักพักก็จะมาเจอร้านขายเกาลัดอีกแล้วทุกคน โอ้พ่อค้าเกาลัดก็หล่อนะ เดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปดูโดมตรงนี้นะครับทุกคน ข้างในเขามีอะไรบ้างนะ แต่เขาทำโดมสวยมากเลยนะครับเนี่ย โอ้ยังกะทางเข้าวังเนาะ โอ้โห มีเสาแบบสมัยแบบเสาสไตล์แบบโรมันนะครับทุกคนเนี่ย เป็นเสาโรมันแล้วก็เป็นโดมแบบสวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ โอ้นี่เขามีโต๊ะแบบน่าจะเป็น ร้านอาหารหรือร้านนั่งดื่มชาหรือเปล่านะครับเนี่ย แต่ว่าอันนี้เขาปิดแล้วนะครับ มีโต๊ะเก้าอี้โอ้โห เสา เดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกแล้วครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรมากครับ ที่นี่นะครับก็จะเหมาะกับแบบสายช้อปปิ้ง สายดื่ม สายเที่ยว สายเดินชิลช้อปปิ้งเรื่อยๆ เปื่อยแบบว่านั่งชิลอะไรเนี่ยครับทุกคน โอ้โห ทุกคนซอยนี้คือคึกคืนมาก ข้างในมีอะไรอ่ะทำไมคึกคืนอะไรขนาดนี้ตรงซอยนี้นะครับทุกคน ข้างหน้าก็จะมีขายหอยนะครับทุกคน อ๋อ เป็นร้านนั่งดื่มนะครับเพื่อนๆ ร้านกินดื่มครับ เดี๋ยวผมยังไม่เข้าไป Hi. Hello. How are you? <laughs> İyi bayramlar. <laughs> ก็นะครับผมก็จะเดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอซอยไหนตรงไหนน่าสนใจผมก็ค่อยจะเข้าไปดูนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็จะเดินไปแบบนี้ก่อนนะครับ โอ้โห ฮัลโหล
Oh my God. Oh.
ทุกคนข้างบนก็จะเป็นคลับนะครับ เปิดเพลงเสียงดังน่าสนุกมาก อันลูกโป่งลอยเนี่ยเป็นคลับนะครับทุกคน โอ้ข้างบนนะครับเป็นคลับ น่าจะเป็นคลับสไตล์แบบตุรกีนะครับเพื่อนๆ คือเดินมาจนจะสุดซอยแล้วครับทุกคนคือสังเกตดูคนที่เข้ามาเดินกันนี่ส่วนมากจะเป็น ชาวอาหรับอีกแล้วครับทุกคน Merhaba, merhaba.
เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเดินในซอยนี้นะครับทุกคน ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มีอะไรขายบ้างนะครับทุกคน เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นของฝากนะครับเพื่อนๆ ของฝากตุรกีครับเนี่ยของฝากยอดนิยมเลยครับพวกกันบูรูอายนะครับ ก็จะมีพวกรูปปั้น หุ่นยนต์ อันนี้ครับ สวย อันนี้น่าจะถูกใจ วัยรุ่น ว่านี่สวยนะครับเนี่ย ครับไปต่อครับทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นคลับ ครับทุกคน ของฝากครับ อ๋อใบละ50 ลีรานะครับของฝาก นะครับกระเป๋าเหมือนกระเป๋าไทยเลยกระเป๋าตาช้าง อ๋อไม่ใช่ตาช้างนะครับทุกคน ลายมัสยิดตุรกี อ๋อเนี่ยของฝากตุรกี ฝั่ง อันนี้อะไรกระปุกออมสินเหรอ อ๋อกาแฟครับ เป็นเซตกาแฟ นะครับทุกคนผมก็จะเดินไป เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ติดตู้เย็นนะครับ อ๋อเป็นกระจกครับทุกคนเป็นกระจกลายตุรกี ลาย blue eye นะครับทุกคน blue eye อันนี้จะเป็นที่ติดตู้เย็นนะครับติดตู้เย็นได้ หอกาลาต้า นี่ครับ หอกาลาต้าทาวเวอร์เป็นที่ติดตู้เย็นครับ อันนี้เป็นที่เปิดขวดนะครับโอ้ยอันนี้สวยเนาะทุกคนเนี่ย โอ้ยย่างปลาทุกคน ย่างปลาซิวอ้าว อ๋อนี่กระทะแบบนี้ครับ เดี๋ยวลุ่งปลา อันนี้ทอดปลาฮัมซี่ ฮัมซิ อันนี้กระทะทอดปลาฮัมซีนะครับเพื่อนๆ โอ้ อ๋อที่วางอยู่ขอบอ่างนี้เอาไม่ใช่ที่วางอยู่ขอบกระทะนี่คือเขาให้ชิมนะครับทุกคน เนี่ยเป็นปลาฮัมซีแล้วก็หอยทอดครับ หอยแมงภู่ทอดนะครับทุกคนที่เป็นเนี่ยเสียบไม้นะไม่ใช่ลูกชิ้นนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพ่อค้า อ๋อข้างในร้านก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นขนมส้ม พ่อค้าก็หล่อนะครับทุกคน อันนี้เขาได้ชิมนะครับทุกคนคนเริ่มมุงแล้วผมจะออกมาข้างนอก
Neyse tamam, şu bayram bitsin o zaman tekrar hatırlatırım.
พ่อค้าน้อยหน้าตาดีนะครับทุกคน คนเริ่มมุงแล้วออกมาดีกว่า มาตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นมีเดียหอยนะครับ นี่ครับเพื่อนเขาจะ หอยยัดไส้ในไส้หอยหรือหอยในไส้ จะเป็นข้าวนะครับ แล้วก็จะบีบมะนาวราด บีบมะนาวราดครับ นี่ครับนี่ครับ Hello, iyi bayramlar abi. Oo, çok güzel. Afiyet olsun. <laughs> Kolay gelsin abi. ก็เดินเข้ามาลึกอยู่แล้วนะครับ เนี่ยก็เดินเข้ามาลึกแล้วนะครับ เนี่ย มาโซนตรงนี้ก็น่าจะเป็นร้าน น่าจะเป็นแบบ ร้านกินดื่มครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นร้าน เคบับ ร้านอาหารท้องถิ่นนะครับ ทุกคนเป็นพวกร้านอาหารปลา ทำไมร้านนี้ซอยเยอะเอ้ยไฟเยอะจังเลยอ่ะ โอ้น่าจะอุ่นนะครับข้างใน ฮัลโหล เดี๋ยวผมจะเดินกลับแล้วผมจะเข้าซอยนั้นครับทุกคน ตอนนี้กี่โมงแล้ว อ๋อตอนนี้ 4 ทุ่ม 21 นาทีครับ แต่ผมจะเดินเข้าซอยนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นซอยเหล้าซอยเบียร์นะครับ ร้านกินดื่มนะทุกคน โอ้โห ทุกคนคนแน่นมาก โอ้โหคึกคืนสุดซอยนี้ครับเพื่อนๆปาที่โท คนแน่นเลยวันนี้ ไปไม่ได้เลยครับตอนนี้ ติดครับ โอ้โห สองร้านเอ้ยสองฝั่งข้างทางเดินนะครับ ทุกคน เต็มเกือบทุกร้านนะครับ นี่เป็นวันอาทิตย์นะครับ ทุกคนหรือว่าเป็นวัน ออกศีลอดวันแรกนะครับ ทุกคนป้าที่โท ซอยนี้ครับ ทุกคนซอยนี้ก็เต็มเลยครับโอ้ซอยนี้ก็ร้านคนนั่งเต็มครับ หันมาฝั่งนี้ก็เต็มนะครับเพื่อนโอ้โหเต็มเกือบทุกร้านครับทุกคน ปาที่โท คนเยอะจัดซอยนี้ โอ้ ร้านนี้ดนตรีน่าฟัง ทุกคนคึกคืนสุด <laughs> เดี๋ยวจะไปต่อ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหน่อย อ๋อ ก็จะ สุดตรงนี้ครับทุกคนข้างหน้าโน่นก็น่าจะเป็น ผับเป็นผับเป็นบาร์นะครับ นะครับทุกคนเดินสุดซอยแล้ว จะเดินขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเดินกลับซอยเดิมดีกว่าครับเพื่อนๆแล้วก็จะเดินไปที่เมโทรใต้ดินนะครับแล้วก็จะกลับแล้วครับ เพลงก็จะเป็นสไตล์ตุรกีแท้เลยนะครับโซนนี้ ข้างในมีดนตรีสดนะครับเพื่อนๆ โอ้โหไฟแสงสีมาเยอะมากร้านนี้ โอ้ด้านในมีดนตรีสดครับทุกคน
Oğlum ben bak
ทุกคนมาเดินซอยแบบนี้เราก็ต้องระวังนะครับทุกคน กระเป๋าเอ่ยโทรศัพท์เอ่ยเราก็ต้องระวังให้มากๆนะครับเพื่อนๆเพราะคนมันแน่นหนามากข้างใน ด้านนอกนี่ก็เหมือนกันนะครับ จะไปไหนฮะจะไปไหน <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับเพื่อนๆเมโทรก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับ วันนี้ที่เขาปิดให้บริการเที่ยงคืนครับเมโทรใต้ดินหรือรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับผมก็เดินมาใกล้จะสุดซอยแล้วครับ ก็เดินมาถึงป้ายรถเมโทรใต้ดินแล้วนะครับทุกคนวิดีโอนี้ผมก็จะขอตัวก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจใช้ชีวิตต่อไปนะครับเพื่อนๆวิดีโอนี้ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคน